สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันตอนเช้าๆเลยนะคะ ช่องยายแสงดาวสตอรี่นะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเช้าๆเลย คุณยายเราก็กินหญ้านะคะ นี่เราก็เอาคุณยายออกแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาคุณยายไปที่พักตอนกลางวัน อันนี้ก็ให้พ่อควานของเรานะคะ ควานโป้นะคะ มาเก็บขยะให้นะคะ วันนี้เก็บขยะเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปตัดหญ้าหวานๆมาหญ้าอ่อนๆนะคะ มาให้คุณยายกินกันนะคะ ตอนนี้รอพ่อควานเก็บขยะก่อนนะคะ พ่อควานเก็บขยะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาคุณยายไปผูกไว้นะคะ ตรงที่พักตอนกลางวันนะคะ ดูคุณยายกันต่อเลยนะคะ ระหว่างรอควานโป้นะคะ ก็กินหญ้าสบายใจเลยนะคะ วันนี้นะคะ แม่ควานกับพ่อควานจะไปตัดต้นหญ้านะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ มาให้น้องนะคะ ปลูกไว้ในปางช้างของเราเองนะคะ ก็ไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าพวกเราก็ไม่ได้มีพื้นที่เยอะนะคะ ก็พอให้ยายได้กินบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ตอนนี้ให้คุณยายกินหญ้ารอควานโป้เก็บขยะก่อนนะคะ กวาดขยะยังไม่เสร็จเลยนะคะ คุณยายรีบมากเลยไปแล้วนะคะ เดินไม่รอควานโป้เลยนะคะ เดินไปแล้ว ไปเข้าที่พักตอนกลางวันนะคะ ไปทิ้งขยะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาล้างรถให้คุณยายนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาไปใส่หญ้านะคะ จะสกปรกก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณยายเราจะไม่กินหญ้า เราต้องล้างรถให้สะอาดก่อน ไปแล้วนะคะ ไปหาหญ้าให้คุณยายกัน นี่ก็เป็นพื้นที่บริเวณในปางช้างของพวกเรานะคะ อันนี้ก็เป็นหญ้าที่ปลูกไว้เหมือนกันนะคะ แต่เป็นของน้องช้างเชือกอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหญ้าของคุณยายแสงดาวกัน ก็มีไม่มากนะคะ เพราะว่าพวกเราอยู่ที่กินนารีภูเก็ตนะคะ พวกเราก็มีกันตั้ง9เชือกเลยนะคะ ก็เลยแบ่งๆกันปลูกนะคะ เราไปดูหญ้าของคุณยายแสงดาวกันนะคะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้ควานโป้ไปเกี่ยวหญ้าให้เราดูนะคะ
มือบ่มีใส่
นี่นะคะ เราก็มาตัดหญ้าให้คุณยายแสงดาวกันแล้วนะคะ ให้ควานโป้ตัดให้นะคะวันนี้ นี่ก็เราปลูกเองนะคะ ก็มีไม่มากนะคะ มีแค่นี้นะคะ พอให้คุณยายได้กินบ้างนะคะ วันนี้ควานโป้เราก็ด้นสดเลยนะคะ ถุงมือก็ไม่ใส่นะคะ สู้ตายนะคะ สู้ตายทั้งคนทั้งช้างเลยนะคะ สู้เพื่อคุณยายของเรา เดี๋ยวเราตัดตรงนี้นะคะ วันนี้ตัดไม่เยอะนะคะ ตัดไปพอให้คุณยายได้กินช่วงเช้านะคะ นี่นะคะหญ้า
มื่นกับมื่นละ อ่าแน่นอนเนาะ มือบ่ใส่
นี่นะคะ เราเอาแค่นี้ก่อนนะคะ ไปให้คุณยายเรานะคะ พอให้คุณยายได้กินตอนเช้านะคะ เพราะว่าหญ้าของพวกเรามีน้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดเรื่อยๆนะคะ วันละนิดวันละนิดไปให้คุณยาย อันนี้คุณยายก็จะไปกินเสริมกับต้นสับปะรดนะคะ ที่พวกเราได้ขายออนไลน์นะคะนำรายได้ไปซื้อต้นสับปะรดให้คุณยายนะคะ
ตัดกินนี่ตัด
คุณยายก็จะมีอาหารที่เพียงพอนะคะ ไปแล้วนะคะหญ้าน้อยๆของเรานะคะ ไปให้คุณยายแสงดาวกัน อาหารของคุณยายเราก็จะให้กินหลากหลายนะคะ มาแล้วที่พักของคุณยายนะคะตอนกลางวัน นี่คุณยายแสงดาวเราอยู่ตรงนี้ค่ะ มาแล้วนะคะ ให้พ่อควานโป้โยนหญ้าให้กินเลย ระหว่างนี้กินต้นสับปะรดรออยู่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นิดเดียวนะคะ วันนี้นะคะ เอามาวางไว้ให้คุณยายเราแล้ว นี่นะคะ ก็เป็นหญ้าที่เราไปตัดมาแล้วนะคะ เมื่อวานนะคะ ก็จะให้คุณยายกินเหมือนกันนะคะ บึ้มลงไปเลย คุณยายของเราก็ชอบกินหญ้ามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูคุณยายกินหญ้าก่อนนะคะ สักพักนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปของคุณยายแสงดาวนะคะ ฝากนะคะ ฝากยายแสงดาวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็พามาดูคุณยายกินหญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนของพวกเราด้วยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาติชมได้เลยนะคะ พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเรา ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องคุณยายแสงดาวสตอรี่ด้วยนะคะ ตอนนี้ต้องไปแล้ว ขอบคุณค่ะ